อ๋อนี่ก็มาเที่ยวที่หัวหินนะคะ ก็เดี๋ยวแล้วก็สบู่ยอนฮวาเนี่ยมาถูด้วยนะ จะถูให้ดูว่ามันขาวยังไงเมื่อกี้แบบไปเล่นน้ำมาตัวดำมากเลย นี่นะ ก็ นี่นะคะสบู่ยอนฮวา เดี๋ยวจะให้ดูกันว่ามันขาวยังไง คือฟองมันนิ่มมากๆ แล้วมันก็สามารถถูหน้าได้ด้วยนะ เพราะว่าดูสิฟองนิ่มมากๆ คือแบบจิ๊บใช้ในชีวิตประจำวันเลย แล้วถ้าเกิดแบบใครที่ถามมาในไลฟ์เมื่อก่อนเนี่ย ก็จะรู้ว่าแบบจิ๊บจะบอกตลอดว่าจิ๊บใช้สบู่ยี่ห้อหนึ่งอะไรเงี้ย เป็นจิ๊บไม่ใช้สบู่ระเบิดที่ใครแบบทั่วไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยสำหรับความรู้สึกจิ๊บนะผิวมันแห้งเกินไป นี่ค่ะคือแบบถูอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยก็คือพอกเอาไว้ประมาณแบบ เขาเรียกว่าประมาณ5นาทีอย่างเงี้ยก็จะเห็นความชัดเจนเลยนะคะ แต่นี่คือจิ๊บไม่มีเวลานะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่ฟอกก็จะเห็นเลยว่าขาวขึ้นมานิดนึงเห็นไหม เพราะว่า มันเป็นสบู่ whitening นะคะ ที่ทำให้ขาวได้จริงๆ ก็คือขาวได้ประมาณนี้ อันนี้คือแบบถูสดๆไม่ทาบีบีนะ แล้วก็ไม่ได้พอก5นาที ถ้าเกิดพอกก็คือจะขาวกว่านี้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย